สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัส แตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับหุ้น OR นะครับผมอ่าเมื่อสักครู่เราพูด พี ที ที มานะครับผม ตอนนี้เรามาต่อกันที่ลูกของเขาก็คือ OR นะครับ OR ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราตามกันมานานมากนะครับผม ก็ เนี่ย เราแกะจนได้ pattern ของเขานะครับผมก็คือ Expanded นะครับผม Bearish Cycle แปด Wave นะครับปัจจุบันนี้เขาจบคลื่นเจ็ดไปแล้วนะครับผม สิ่งที่เขากำลังอยู่ทำอยู่นี้ก็คือคลื่นแปดนะครับผมเป็นคลื่นขาขึ้นของเขาเนาะคราวที่แล้วนะครับผมทำคลื่นหนึ่งคลื่นสองคลื่นสามคลื่นสี่คลื่นห้าจบคลื่นหกแล้วนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแบบ Impulse Wave นะครับแล้วจังหวะที่เขาลง จังหวะที่เขาลงมานะครับผม น่าจะ terminal ด้วยซ้ำนะครับผมเนี่ยคลื่นสี่มา overlap หัวคลื่นหนึ่งจังหวะลงมา correction ก็ลงมายับเลยนะครับผม เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อย อ่า มันเป็น terminal ครับผม Terminal Impulse Wave นะครับมันเป็น Terminal Impulse Wave นะครับผม อืม เพราะฉะนั้นจังหวะลงเนี่ยเขาลงมาค่อนข้างที่จะยับนะครับผมก็จบ correction นะครับจบคลื่นเจ็ดเนาะจังหวะนี้เขากำลังทำคลื่นแปดนะครับผมแต่เหมือนเขายังเป็น sideway up อยู่เนาะคือปัจจัยบวกมันยังไม่ค่อยมีอะไรที่เด่นชัดนะครับผมสำหรับ OR อืม เนี่ยอันนี้คือเทรนของเขานะ ก็คือ ไอ้เส้นสีแดงเนี่ยนะครับผมเป็นไปได้ก็อย่าหลุดนะครับลงลงมาลงมาแตะได้แล้วเด้งเด้งเด้งขึ้นไป sideway up ขึ้นไปให้ได้นะครับผมแล้วเราก็รอจังหวะนะคลื่นนะครับผมจบห้าคลื่นก็จบคลื่นแปดนะครับผม bearish cycle แปด wave ของ OR ก็คือจะจบนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องมาตามอีกทีนึงว่าเขาจะทำ pattern อะไรเนาะสำหรับ OR นะครับผม แต่คือ คือคราวที่แล้วเนี่ยตอนที่เขาจบคลื่นหกเนี่ยคือผมก็หวังลึกๆในใจว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมน่าจะมีการแบ่ง take profit ไปบ้างแล้วนะครับผมเนาะว่าจังหวะที่เขาย่อลงมารอบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะมีการเก็บแล้วนะครับผม เนี่ยจังหวะมันเด้งขึ้นมาเพราะเรารู้แล้วไงว่ามันจบคลื่นหก ใช่ไหม ใช่ไหม เออวิธีสังเกตก็ตรงนี้ไง นี่ไง อาร์ เอส ไอ เนี่ย ไฮมันย่อลงใช่ไหม เนี่ย แต่ราคาเนี่ยนะครับผมมันทำ high ใหม่เห็นไหม อันนี้ก็อะไรที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆอันนี้ก็คือ bearish นะครับผมแล้วเขาจบห้าคลื่นแล้วด้วยนะครับผมก็แสดงว่าคลื่นหกมันจบพอคลื่นหกมันจบเขาจะทำอะไรเขาจะทำคลื่นเจ็ดไง ไปทำคลื่นเจ็ดมันก็ต้องย่อลงมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องย่อลงมานะครับผมเนาะย่อแรงไม่แรงก็มาดูที่ pattern ของเขาถ้าคลื่นสี่ตรงนี้นะครับผมมา overlap หัวคลื่นหนึ่งนะครับผม ก็นั่นแปลว่า พี่เขาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแบบ Terminal Impulse Wave นะครับผมถ้าคลื่นสี่ไม่ overlap หัวคลื่นหนึ่งอันนี้คือคลื่นสี่ดูตรงเมาส์ผมนะไม่ overlap หัวคลื่นหนึ่งเนี่ย มันก็ปรับตัวขึ้นมาแบบ Impulse Wave นะครับผมอาจจะลงไม่ยับขนาดนี้เนาะถ้าแบบ Impulse Wave แต่นี้มันเป็น Terminal นะครับผม นะ มันก็จะลงยับหน่อยนะครับผมอ่า เพราะฉะนั้นแนวต้านของเขานะครับผมสำหรับ OR ตอนนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับผมแล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเนาะแล้วก็ยี่สิบสองบาทยี่สิบ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับผม ถ้า เขาอยากจบคืนแปดก็ต้องยี่สิบสี่บาทแถวๆนี้เลยยี่สิบสี่บาทสิบตังค์เนาะ นะมันต้องสูงกว่าขึ้นหกสิ ขึ้นแปดของเขานะครับ เดี๋ยวเราค่อยตามกันอีกทีนึงแต่ว่าเส้น trend line นะครับที่ตีอัดขึ้นไปเนี่ยอย่าหลุดนะครับผม ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะครับสำหรับ OR ก็ตอนนี้เขาก็ sideway up แหละนะครับสำหรับ OR ก็เดี๋ยวรอ เขารอพัฒนาการของเขาหน่อยนะครับผมอ่ารอพัฒนาการของเขาหน่อย คือราคายี่สิบบาทห้าสิบตังค์เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันมันมันไม่น่าหลุดนะ OR เนี่ยหลุดมานี่มันไม่สวยเลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมอืม นะครับ นะ เนี่ยพอเขาทำ oversold เนี่ยเห็นไหมเขาเขียน oversold แล้ว อาร์ เอส ไอ ยกยกยกแล้วเรานับขึ้น A B C เฮ้ยมันน่าจะจบขึ้น C แล้วเราก็ห่อเพิ่มเห็นไหมตรงนี้เห็นไหม อืม บางคนเล่นสั้นๆเด้งขึ้นมาแถวๆไหนแถวๆยี่สิบเอ็ดบาทกว่าๆเขาก็ take profit แล้วนะครับผมอืม แต่ของผมเนี่ยผมรอให้มันจบขึ้นแปดก่อนแล้วค่อย take profit นะครับอืมสำหรับ OR ก็ประมาณนี้สรุปครับสรุปสรุป OR แนวรับก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับผมดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย คือยี่สิบบาทห้าสิบตังค์ตรงนี้มันไม่ควรหลุดนะครับไม่ควรหลุดเลย OR เนี่ย ถ้าหลุดแล้วคนห่อมาเยอะโยนออกบ้างนะครับผมเหลือ มาเก็บใหม่ดีกว่านะครับผมนะ อ่าโยนออกแล้วเอาเงินสดเนี่ยคือคือมันต้องได้กำไรบ้างแหละถ้ามาห่อแถวเนี้ยนะครับผม อ่าก็โยนออกสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาลงลงมาทำโลใหม่แน่ๆนะครับผมคราวที่แล้วนี่ลงมาแถวไหน สิบเก้าบาทสิบเก้าบาทหน่อยๆเนาะสิบเก้าบาทแปดสิบตังค์ผมว่ามันทำโลใหม่แน่ๆถ้าเขาถ้าเขาหลุด ยี่สิบบาทห้าสิบตังค์แล้วหลุดลงมาแล้วแช่นะครับผมแล้วหลุดแท่งสองแท่งสามแท่งใน time frame day เนี่ยโอ้ย ทำโลใหม่แน่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้น ยี่สิบบาทห้าสิบตังค์ไม่ควรหลุดนะครับผมแนวต้านก็อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ยี่สิบเอ็ดบาทแล้วก็ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ยี่สิบสองบาทยี่สิบ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่บาทสิบตังค์นะครับผม สำหรับ OR นะครับ อืม เนาะ ก็ประมาณนี้ นะครับผม อืม รอมา take profit แถวกรอบนี้เลยเนี่ย ยี่สิบเอ็ดบาทสิบตังค์ถึงยี่สิบห้าบาทนะครับผมหรือไม่ก็เนี่ยผมเขียนไว้ไม้แรกก็ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบเนี่ยในกรอบยี่สิบสี่บาทเนี่ยเรา take ไปแล้วไง ตอนเขาทำขึ้นหกอืม แต่ถ้าเขาจะจบขึ้นแปดเนี่ยคือจบขึ้นเจ็ดเสร็จแล้วเขาต้องทำขึ้นมาเขาต้องขึ้นมาทำขึ้นแปดเนาะก็กรอบยี่สิบสี่บาทถึงยี่สิบห้าบาทนี่แหละ ประมาณนี้หรือมาแตะแตะแถวยี่สิบสี่บาทก็ take profit ก่อนก็ได้ถ้า อาร์ เอส ไอ ของเขามันเริ่มหมดแรงหมดแรงแบบไหนเนี่ย ก็ดูอย่างยอดตรงนี้เนี่ย เห็นไหม อ่า อันนี้คือจบขึ้นสามเนี่ย อาร์ เอส ไอ ทำ overbought เนาะแล้วจบขึ้นหกเนี่ย ราคามันสูงกว่าที่ ยอดขึ้นสามเนาะแต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันเตี้ยลงอันนี้คือ อาร์ เอส ไอ มันหมดแรงนะครับผมถ้าเราเห็นหมดแรงนี้เราก็ take profit ก่อนก็ได้นะครับผมอย่าไปรอให้มันทิ้งลงมาเดี๋ยว จากกำไรเดี๋ยวมันจะกลายเป็นขาดทุนเอานะครับผมเนาะ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีหุ้นกำลังตามอยู่นะครับผมก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้เนาะเราจะได้นำหุ้นตัวนั้นไปเปิดกราฟนะครับผมมาแชร์ไอเดีย แลกเปลี่ยนมุมมองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเราจะได้อยู่ในตลาดตรงนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมเนาะ สำหรับ ขอความกรุณาด้วยขอความกรุณาด้วยนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดี ครับ